สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ ผมจากโกวิทแย้มวงรายการจากโกเก็บข่าว มาอยู่ที่วัดไผ่เงินโชตนารามบางโคร่กรุงเทพมหานคร ที่วัดไผ่เงินแห่งนี้ในวันนี้ ท่านพระครูธรรมรักขิตหรือท่านพระอาจารย์สันติสิริวัฒโน ท่านเจ้าคณะ แขวงบางคอแหลมเขตหนึ่ง ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไผ่เงินโชตนารามได้จัดพิธี ปลุกเสก เหรียญเม็ดแตงท้าวเวสสุวรรณ ในช่วงเวลาประมาณสัก บ่ายหรือก่อนบ่าย นะครับก็จะเริ่มพิธี นะครับ มีพระเกจิอาจารย์ดังๆมานั่งปรกห้ารูปด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยท่านเจ้าคุณพระราชพัฒนากรหรือหลวงพ่อสมชาย นะครับวัดปริวาสราชสงคราม พระครูยติธรรมานุยุตหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะครับ พระครูสุนทรวีระวงศ์หรือหลวงพ่อจันดานะครับวัด ศรีบุญเรือง พระครูอดุล ธรรมานุวัตรหรือหลวงพ่อประสิทธิ์เจ้าวาดวัดไผ่เงินโชตนารามนี่แหละครับ แล้วก็พระครูสรพันธ์พิสุทธิ์พระอาจารย์รุ่งแสงเจ้าวาดวัดเกาะนะครับวัดเกาะสุวรรณารามแขวงสายไหมโดยมีท่านพระมหาณัฐวุฒิหรือเรารู้จักกันนามหลวงพ่อเนน เลขานุการเจ้าคณะแขวงบางคอแหลมเขตหนึ่งวัดศรีบุญเรืองเป็นเจ้าพิธี นะครับเหรียญเม็ดแตง ท้าวเวสสุวรรณของวัดไผ่เงินโชตนาราม พิธีจะ อะไรยังไงนะฮะจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน แล้วก็ทราบข่าวมาว่าจะมี ดารานะครับนักแสดงนักร้องชื่อดังนักพิธีกรชื่อดังคือคุณนีโน่ นะครับเมธานีบูรณศิริ ซึ่งท่านเป็นผู้เนี่ยนะครับออกค่าใช้จ่ายในการบูรณะนะตกแต่งท้าวเวสสุวรรณด้านหลังทั้งสององค์เนี่ยจนสวยสดงดงามเนี่ยนะครับจะมาด้วย นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพิธีการ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่าน พระครูธรรมรักขิตหรือท่านพระอาจารย์สันติสิริวัฒโน ท่านเจ้าคณะแขวงบางคอแหลมเขตหนึ่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไผ่เงินโชตนารามซึ่งท่านเป็นผู้ดำเนินการจัดทำพิธีในวันนี้นะครับท่านเป็นผู้จัดสร้างเหรียญ เม็ดแตงท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็อยากจะสอบถามเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่า ท้าวเวสสุวรรณโน มีความศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ยังไงในเรื่องของการที่จะช่วยปกป้องรักษาประชาชนนะครับอาจารย์ครับ
คือท้าวเวสสุวรรณวัดไผ่เงินเราเนี่ยนะโยม หนึ่ง ความศักดิ์สิทธิ์ ถือว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เป็นความศรัทธา
ครับ
เป็นความเชื่อ
ครับ
แต่ไม่ได้หลงงมงาย
ครับ
หนึ่ง มาแก้บน
อ๋อครับผม
แล้วได้บนไว้
ครับ ครับ
นะส่วนสาธุชนญาติโยม ใกล้หรือไกลเนี่ยจะมาตลอด
ครับ
แล้ววัดเราเนี่ยจะปิดถึงเอ่อเที่ยงคืนให้กราบไหว้
อ๋อถึงเที่ยงคืนเลยอ๋อครับผมครับครับ
ครับ โดยคุณนีโน่เมธานีบุรณสิริ
ครับ
ปิดทอง ทั้งสององค์ให้
มาพูดง่าย
ปิดอ่า
มาบูรณะมาอะไรให้เสร็จเรียบร้อยครับอาจารย์
มาบูรนีนีโน่เมธานีบุรณสิริ
ครับ ครับ
คุณนีโน่
ครับ
มาบูรณะถวาย
ครับผมครับ
ส่วนมิตรชีต ท่านอดีตผอ.อนันต์กายพันธ์สร้างถวายองค์
อ๋อครับผมครับ
ท้าวเวสสุวรรณ
ครับผมครับครับครับ
เพราะว่า บนไว้แล้วท่านได้
ครับผมครับครับ
และโดยเฉพาะ คุณแจงแฟนคุณแจ็คชวนชื่น
ครับ อ๋อแจกแฟง
มาบนไว้แก้พวงมาลัยร้อยพวง
ครับ ครับครับครับอาจารย์
พวงมาลัยร้อยพวง
ครับครับ
แล้ว จุดสำคัญที่ขอได้เนี่ยจับกระบอง
อ๋อกระบองท้าวเวสสุวรรณที่อาจารย์เคยสร้างไปแล้วชุดหนึ่ง
กระบองท้าวเวส ใช่
อ่าเมื่อไม่นานไม่กี่เดือนมานี่แหละ
อ่าก็
ครับผม
ก็ยังพอมีอยู่บ้าง
ครับครับผมครับ
ทีนี้เราสร้างเม็ดแตงเหรียญสองเซน
ครับ
หรือบูชาเจ็ดนิ้ว
ครับ
ขนาดย่อมลง
ครับ
อ่าแล้วก็สามนิ้ว
ครับครับ
ไว้หน้ารถได้
อืมฮ่าฮ่าครับครับ
อ่า ก็ เลยตกลงปรงใจว่าสร้างเพิ่ม
อ๋อ
อ่า
เพราะรู้สึกว่าจะไม่พอพูดง่ายๆ
ใช่คือคือสิบห้านิ้วเนี้ยน้อยลงแล้ว
ครับครับ ครับ ครับครับ
เจ็ดนิ้วเราสร้างแค่สองร้อยองค์
ครับผมครับครับ
ลมดำสองร้อยองค์พ่นทองสองร้อยองค์
ครับ ครับ
เหรียญเม็ดแตงเหรียญเงิน
ครับ
อย่างละสองร้อยเหรียญ
ครับครับครับ
แล้วก็เหรียญล่าง
ครับ
นวะอย่างละ สองพัน เหรียญ
ครับครับครับ
จำนวนจำกัดนะ
ครับแล้วตอนนี้เป็นไงครับกระแสการอะไรต่างๆเหลือเยอะไหม
ก็กระแสมาเรื่อย
ผู้ที่ ผู้ที่มาสั่งจองมาต่างๆมาเรื่อยๆ
ๆมาเรื่อยๆมาบูชามากราบท้าวเวสแล้วมีความศรัทธาบูชา
ครับ ครับครับ
หรือมาไหว้ท้าวเวสไม่บูชาก็ไม่เป็นไร
อ่ามาขอพรเฉยๆอ่ามา
เพราะ ขอพรเราต้องการคือให้ญาติโยมเนี่ยเข้ามาวัด
ครับ ครับ
สิ่งที่ดีๆเข้ามาในวัดไผ่เงินเรา
ครับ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 
นะจุดประสงค์
ครับ ครับครับแล้วอาจารย์ในช่วงพิธีต่างๆเนี่ย มันเป็นยังไงอะไรต่างๆฮะอยากให้อาจารย์เริ่มเล่าตั้งแต่ที่เราจะทำพิธีกันในช่วงบวงสรวงไปจนถึงอาจารย์นั่งปรก
ช่วงนี้ใช่ไหมวันนี้
ครับวันนี้นะครับ
ยี่สิบเก้ามีนาหกห้าเนี่ยนะ
ครับผม
คือพิธี บวงสรวงจุดเทียนชัยโดยพระครูดุล
ครับ
บ่ายโมงเก้านาที
ครับ
โดยพระครูดุลธรรมานุวัตรเจ้าวัดวัดไผ่เงิน
ครับเจ้าว่า ครับครับอาจารย์ครับ
นะ
ครับ
ส่วนจุดธูปเทียน บ่ายสองสวดธรรมจักร
ครับ
มีคุณนีโน่เมธานีบุรณสิริ
ครับ
กับคุณวิลลี่แมคอินทอช
ครับผมครับ
นี่เขาแจ้งมาเบื้องต้น
ครับครับ
เวลาบ่ายสอง
ครับครับครับ
แต่จุดเทียนชัยบ่ายหนึ่งโมง
บ่ายโมงครับผม
เก้านาที
ครับผมครับ
และก็โดยพ่อเนน
ครับ
วัดศรีบุญเรือง
ครับครับ
บวงสรวงเจ้าพิธี
ครับ อ๋อครับผมครับครับครับเสร็จแล้ว
แล้วก็เกจิ
นั่งปกดังๆทั้งนั้นห้าลูกด้วยกัน
นั่งปรก ก็หลวงพ่อสมชายวัดปริวาส
ครับครับหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์
หลวงพ่อแป๊ะ อ่าแล้วก็หลวงพ่อ
ครับ
ครูสุนทรวีระวงศ์วัดศรีบุญเรือง
อ่าหลวงพ่อจันจันดีจันดาครับผม
จันดา แล้วก็พระอาจารย์รุ่งแสง
ครับครับ
วัดเกาะสุวรรณาราม
ครับครับพร้อมทั้ง
อ่าแล้วก็
พร้อมทั้งเจ้าวาดวัดไผ่เงิน
ไผ่เงิน
นี่นั่งปลกห้ารูปด้วยกัน
ห้าที่
ครับผมครับอาจารย์ครับ
ห้าองค์
มาฮะฮะ
ส่วนพระส่วนสวดธรรมจักรก็เก้ารูป
ครับผมครับครับครับ
คือเราช่วงนี้เราต้องป้องกันมาตรการโควิด
แน่นอนครับ
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ธรรมดาครับผมล่ะ
คือทำแล้วกะระยะ
ครับครับครับ
ไม่มากไม่น้อย
ครับครับปลุกเสร็จเสร็จแล้ว เริ่มให้บูชาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับอาจารย์
ก็ตั้งวันที่สามสิบเป็นต้นไปพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้เสียงานพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าเลยพูดง่ายๆ
ครับ ได้เลยตั้งแต่เช้า
อ๋อครับผมครับครับ
เก้าโมงเป็นต้นไปถึงสองทุ่ม
ครับผมครับอ๋อ
ทุกวัน
ครับผมครับครับได้
และส่วนพยัญ
ครับพยานพยานที่เนี่ยนี่
องค์ท้าวเวสสุวรรณก็ก็ก็บูชาเยอะขนาดเอสี่
ยังมีให้บูชาครับผมได้
จ้ะมีเยอะ
ได้ได้ครับผม
ทั้งนั้นต้องขอเจริญพร
ครับ ครับ
ให้ญาติโยมทั้งหลายและสาธุชน
ครับ
ที่มาวัดไผ่เงินโชตนารามเขตบางคอแหลม
ครับ
กรุงเทพขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยอายุวรรณะสุขภละ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา
ครับ
ขอให้องค์บารมีท้าวเวสสุวรรณและพระนารายณ์ทรงครุฑ ปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคโควิด
ครับ
การค้ารุ่งเรือง
ครับ
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขทุกๆคน สาธุเจริญพร
ครับครับครับสาธุสาธุสาธุครับอาจารย์ครับผมครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเนี่ยนะอาจารย์หลวงพ่อพระอาจารย์สันติท่านก็ได้ให้พรให้อะไรพวกเราท่านผู้ใดอยากจะได้เหรียญท้าวเวสสุวรรณเม็ดแตงนะครับซึ่งกระทัดรัดน่ารักมากมาบูชากันได้เลยครับนะฮะมาบูชากันเลยที่วัดไผ่เงินโชตนารามนะครับอาจารย์ขอเบอร์โทรศัพท์นิดนึงครับที่ติดต่อนี่ฮะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สองเก้าเจ็ด เก้าห้าห้าศูนย์
ครับ
เบอร์คุณโตวัดไผ่เงิน
อ่าโตวัดไผ่เงินอ่า อ่ะเบอร์โตวัดไผ่เงิน
ศูนย์เก้าห้า สองเก้าเจ็ด หกสามศูนย์สี่
ครับผมครับ
โตโดยตรงเลย
อ่าครับผมครับติดต่อที่คุณโตโดยตรงเลยครับผมขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ปรากฏว่าประสบความสำเร็จกลับมาไปอธิษฐาน
ตอนนี้ผมอยู่กับ คุณนีโน่เมธานีบูรณสิริ ท่านนักแสดงท่านนักร้องพิธีกรนักธุรกิจชื่อดังของเมืองไทยเรา
บอกว่าขอนะครับหลวงพ่อผมขอปิดทองแท
ตอนนี้อยู่ที่วัดไผ่เงินโชตนาราม
้ ถวาย
ด้านหลังของเราก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณโน
ให้กับองค์ท้าวเวสสุวรรณพันล้านทั้งสององค์
ซึ่งท่านนีโน่นี่ได้มาทำการบูรณะ ทำให้สวยงามมากยิ่งขึ้นขอถามสักคำถามเดียวแล้วครับ
ก็ทำให้ท่านมีสง่าราศีเหมาะ
มีจิตศรัทธาอะไรยังไงถึงได้มา
และสมชื่อว่าเวสสุวรรณโน
ทำบุญกับที่วัดไผ่เงินโชตนารามแห่งนี้ครับ
ทองคำเทพเจ้าแห่งเงินตราราชาแห่งโชคลาภ
ครับก็คงจะต้อง กราบเรียนก่อนเลยว่าอย่างแรกก็คือองค์หลวงพ่อสำริดนะครับซึ่งเป็นพระเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองไทย
อ๋อครับผม ครับ
นะครับซึ่งท่านอายุอานามท่านก็เป็นพันปีละ
อ๋อครับ
นะครับอย่างต่ำก็ที่รู้ๆกันเจ็ดร้อยปีเป็นพระพี่น้องกันกับหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตร
ครับ ครับผมครับครับ
นะครับก็มาประดิษฐานอยู่ที่นี่เราก็ต้องมากราบไหว้เราเคยอยู่แถวนี้นะครับ
ครับ ครับ
ประกอบกับดำริของท่านพระครูธรรมรักษ์ลิขิต
ครับ
ท่านบอกว่าท่านจะจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณบอกก็ดี
ครับ
ก็ทำสิเพราะว่า ผมเองก็นับถืออยู่แล้วนะครับแต่ไหนแต่ไร
ครับ
ก็เลยเสร็จมาพอเสร็จมามาตั้งแล้วก็มี นารายณ์ทรงครุฑซึ่งพระเดชพระคุณพระเดชพระคุณนะครับสมเด็จท่านเจ้าคุณธงชัยท่านท่าน
ประทับพระราหูครับ
ท่านประทานมาให้เราก็
ครับ
อุ้ยสวยงามขนาดนี้แล้วพอมาตั้งอยู่ด้วยกันก็เลยมีความรู้สึกว่าที่ประดิษฐานน่าจะ งดงาม
อลังการกว่านี้
หน่อยอะไรกันหน่อยก็เลยก็เลยมาทำ ลวดลายสีสันติดไฟติดอะไรให้นะครับให้ให้ท่าน
ครับ ครับครับ ครับ
มี ที่ประทับที่สง่าหน่อยนะครับก็ก็เป็นความรู้สึกของเราเท่านั้นเอง
ครับผมครับครับ ดูให้โดดเด่นขึ้นอะไรขึ้นครับครับครับผมครับ
โดดเด่นขึ้นนะครับแล้วก็หลายท่านที่มาก็ได้ประสบความสำเร็จนะฮะจากจาก
ครับผม
จากการขอคือโดยเฉพาะอย่างยิ่งบอกก่อนเลยไม่ต้องมาขอหวยท่านนะฮะท่านไม่ได้ให้หวยนะฮะ
อ่าใช่ครับครับ
ครับ แต่ท่านเนี่ยจะให้พรอันประเสริฐก็คือพรท้าวเวสสุวรรณให้พรประเสริฐก็คือพรที่คุณจะต้องทำงาน
ครับ
ถ้าใครที่ทำงานอยู่แล้วอยากให้งานก้าวหน้าอยากให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น
ครับ
ผมแนะนำเพราะท่านเป็นเป็นเจ้าของของผู้คุม ทรัพย์สมบัติทั้งสามภพ
ก็คุ้ม อ่า
นะครับ
ขุมทรัพย์ต่างๆครับผม
ก็ขอให้ท่านเปิดแล้วก็ให้ประทานพรในเรื่องในเรื่องขุมทรัพย์เนี่ยให้กับเราบ้าง
ครับ ครับครับ
แต่ต้องขยันครับแล้วก็ถือศีลห้า
ต้องให้ ครับผมครับครับ
นะครับรับรองว่าผมว่าไม่พลาดได้ยังไงก็ได้
ครับผมครับครับครับ
นะครับจิตศรัทธาด้วยครับแรงศรัทธา belief เท่านั้นนะครับคือสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่าง
ครับผมครับ
สำเร็จครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับคุณนิโน่ครับผมครับขอบคุณมากขอบคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ
เนคชาเนคชาเดวา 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 สิบนิ้วลูกขอพนม ขึ้นกราบก้มเนื้อเกสี อภิวัน ติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมหิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธ ปิติอิ มุนินทะ วัฒนัมพุชะ คัพพะสัมภวะ สุนทรี ปานีนัง สรนังวานี ไมหัง ปินะยะตังมะนัง อิติปารมิตา ติงสา อิติสัพพัญญู มาคตา อิติโพธิ มนุปปัตโต อิติปิโส จะเตนะโม อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระพรหมเทวา พระอินทเทวา วิสุทธิเทวา อากาศเทวา นาคีเทวา นาคาเทวา พระภูมิเทวา ขมามิหัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ อิติปิโส ภัคควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภูริทัตโต เวสะภุสะ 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 พุทธัง อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ธัมมัง อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ สังฆัง อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ เจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถานะจำเป็นโมบังเกิด พุทธเปิดทางให้เห็นยะในที่สุดโอมนะโมนมัสการนี้ แห่งข้าพระพุทธเจ้า จะขอน้อมเกล้านมัสการถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์อันทรงนามกรเธอคือพระกกุสันโธพระโคนาคมโน พระกัสสโปพุทโธพระสมณโคตโมพระสิริยเม
คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โยมอธิษฐานว่าชัยยะชัยยะไปเรื่อยๆนะ นะชัยยะชัยยะไปเรื่อยๆเจ้าหน้าที่ดูหน่อยถ้าเจิมไม่ถึงไม่เป็นไรหลวงพ่อเจิมขันแล้วกัน เจิมขันแทนเดี๋ยวน้ำมนต์นี้นี่ มอบให้โยมทุกท่านนะจ๊ะแต่ขออภัยว่าในพิธีไม่อนุญาตให้ขึ้นมานอกจากเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ ท่าน พ่อพรหม คุณแต่การงานพ่อไวยพจน์ หลวงพ่อเมตตาจุดเทียนชัยด้านบนครับแล้วก็เทียนมงคลซ้ายขวาครับ
ชัยยะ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 ชัย
จากโควิดอาราธนาพระปริตเลยครับ
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะ
ขอบคุณหลวงพ่อ
ภุมมาจายันตุเทวาชลา ทลวิสะเมยะขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะ ละวะจะนังสาทะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา
สัทธสหัสสานินามามิสิรสะอาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเว สัทธาโสทิ ภวันตุเต สรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนาทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหอิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปะโตปโมทติสุนาคาทังสุมังคลังสุปาคาทังสุโหชิตังสุขโนสุโม โต ทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานรพันตาเตปทักขิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนาทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหอิจยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก
ขอจงปลุกเสกอาหารคาวหวานณเบื้องหน้ามณฑลพิธีนี้ ให้เป็นอาหารทิพย์ข้าวทิพย์ยาทิพย์เมื่อมวลมนุษย์ทั้งหญิงและชาย นำไปรับประทานแล้วก็ขอให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย โชคดีมีบุญเสริมนะครับท่านอดีตผู้ที่สาม
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพิธีพุทธาภิเษก
คุณนีโน่เมธานีบูรณสิรินะครับแล้วก็ท่านที่สี่
เหรียญเม็ดแตงท้าวเวสสุวรรณโนวัดไผ่เงินโชตนารามแห่งนี้ พระเกจิอาจารย์พระภาวนาจารย์ห้ารูปนั่งปรกอธิษฐานจิต
ท่านผอนันต์กายพันธ์ครับลูกสี่ท่านนะครับที่เข้ารับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เนื้อทองคำกับหลวงพ่อเจริญพรเลยจ้ะเจริญพร
ผมจากโกวิทแย้มวงศ์รายการจากโกเก็บข่าวต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
อาตมาก็เป็นหนึ่งคนที่บูชาท้าวเวสสุวรรณราชาของวัดไผ่เงินก็เป็นหนึ่งใน
ครับ
ความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์มั่นคง
ครับ ใช่ครับ
จากที่ฟังตั้งแต่บวงสรวงมาถึงถึงตอนนี้
ครับ
ประเมินได้ไหมจากโควิดว่าเอมคนที่ได้ไปจะเป็นยังไง
ก็มีความโชคดีมีชัยต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับและอีกอย่างจะต้องความสำเร็จอย่างสูงในเรื่องของการ
ใช่ใช่ครับ อ่า ใคร